ตอนนี้โอเค โอเคแล้วเด้อท่านผู้ชม ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาแต่เรือดินเนอร์แล้วเด้อท่านผู้ชม นี่ฝรั่งต่างชาติ สวยงามมากๆ ท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ โอ้โห เดินขึ้นมาแต่ประตูเรือ เดินลงมาแต่ประตูเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ สุดยอดจริงๆ สวยงามมากๆ ฝรั่งต่างชาติก็มีหลายประเทศ มีหลายคน มีหลายแบบเด้อท่านผู้ชมเด้อ มีหลายสไตล์เนาะ มาเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย ก็จะเห็นแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ สุดยอดมากๆ สุดยอดจริงๆ เนาะ นี่คือบรรยากาศสวยๆ งามๆ ยามค่ำคืน เขยภูไทพามาดู พามาชม พามาเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ชาวญี่ปุ่นยกมือบายบาย ไหว้ก็เป็นเนาะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วท่านผู้ชม เจ้าพระยาปรีเชษฐ์เบอร์ 7 เด้อท่านผู้ชมเด้อ ช่วงนี้เวลานี้ก็ 3 ทุ่มเด้อท่านผู้ชมนี่ ช่วงเวลาเรือดินเนอร์เข้ามาท่า มาส่งนักท่องเที่ยว ลงมาแต่สะพานพระราม 8 วัดอรุณ สะพานพุทธ มาแต่ไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชม อยู่เอเชียติกท่าที่ 2 ตอนนี้เรือดินเนอร์กำลังเหวี่ยงท้ายเหวี่ยงหัวเข้ามาส่งนักท่องเที่ยวขึ้นมาแต่ท่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห ชมบรรยากาศเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชม บรรยากาศยามค่ำคืนสวยงามมากๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เรือดินเนอร์สวยงามมากๆ ท่านผู้ชม ช่วงนี้เวลานี้ก็เป็นเวลานักท่องเที่ยวขึ้นมาแต่เรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ภาษาลาวว่านักท่องเที่ยวลงมาแต่เรือดินเนอร์ ตบมือรัวๆ เลยท่านผู้ชม อันนี้ก็มาชมบรรยากาศยามค่ำคืนของประเทศไทยเอเชียติก นี่คือฝรั่งต่างชาตินั่งเล่น ดื่มแล้วสนุกแล้วก็นั่งเล่นได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้โอเค โอเคแล้วเด้อท่านผู้ชม ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาแต่เรือดินเนอร์แล้วเด้อท่านผู้ชม นี่ฝรั่งต่างชาติ สวยงามมากๆ ท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ โอ้โห เดินขึ้นมาแต่ประตูเรือ เดินลงมาแต่ประตูเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ สุดยอดจริงๆ สวยงามมากๆ ฝรั่งต่างชาติก็มีหลายประเทศ มีหลายคน มีหลายแบบเด้อท่านผู้ชมเด้อ มีหลายสไตล์เนาะ มาเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยนี่ ก็จะเห็นแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ สุดยอดมากๆ สุดยอดจริงๆ เนาะ นี่คือบรรยากาศสวยๆ งามๆ ยามค่ำคืน เขยภูไทพามาดู พามาชม พามาเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชมเที่ยวกับเขยภูไทไปพร้อมกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ชาวญี่ปุ่นยกมือบายบาย ไหว้ก็เป็นเนาะ โอ้โห วันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาลดลงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางย่างทางเดินก็จะสูงชันมากๆ เลยนะ โอ้โห เที่ยวก็สนุก ทางย่างทางเดินก็สูงชันเนาะ ก็จะจัดแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็จะฝรั่งพาลูกมาเที่ยวเด้อท่านผู้ชม ชาวญี่ปุ่นก็ไหว้เป็นเหมือนกันเด้อท่านผู้ชม ก็ญี่ปุ่นก็พาลูกมาเที่ยว ฝรั่งก็พาลูกมาเที่ยวเหมือนกันเนาะ เด็กเขาบอกว่า 1 ขวบหา 3 ขวบนั่งฟรีขี่ฟรีเด้อท่านผู้ชมเด้อ 4 ขวบหา 10 ขวบนี่ก็จ่ายตังค์เนาะ โอ้โห ดู ดู ดูท่านผู้ชม เจ้าเที่ยวแล้วเขาเจ้าก็จะมายืนเล่นย่างเล่นอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้โห ง่วงนอนด้วยก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าอยากถ่ายรูปเนาะ เขาเลยยะว่าง เว้นระยะห่างให้ อันนี้ก็จะคนจีนเขาเจ้ามานั่งเล่นอยู่ตรงนี้เนาะ คนจีน ชาวจีนเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ โอ้ นี่ชาวจีน เยอะแยะ เยอะแยะ นี่คือบรรยากาศสวยๆ งามๆ เขาเจ้าเดินขึ้นมาแต่เรือแล้ว เขาเจ้าก็เดินไปขึ้นรถอยู่ตรงนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้จะเป็นซอย 1 ช่อง 1 เนาะ ทางย่างทางเดินทางที่ 1 ก็จะเห็นเดินเป็นขบวนแบบนี้เนาะเดินเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเลยโอ้โหเสียงเพลงดนตรี สุดยอดมากๆเลย ชาวอ้วนร้องเพลงนี่สุดยอดมาก อันนี้จะเป็นชาวญี่ปุ่น โอ้โห เดินไปเล่นไปเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเดิน ผมอยากให้เบิ่งชาวอ้วนร้องเพลงนี่ เต้นเก่งมากๆเลยเนี่ย อ้วนแข็งแรงเนาะ โอ้ โอ้ ร้องเก่งเต้นเก่งมากๆเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ โห อ้วนก็อ้วนเก่งอ้วนแข็งแรงเนาะ สุดยอดมากๆ เดี๋ยวเคยไปพาย่างหล่อเนาะ อุ้ย ชาวฝรั่งคนนี้สวยงามมากๆเลยท่านผู้ชม หุ่นดี จังเลย โอ้โห ดูสาวอ้วนแข็งแรงมากๆเลยเต้น เล่นแอลห่อนแอลอีกต่างหาก อันนี้เขาเจ้านั่งเล่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โหถือขึ้นมาด้วย โอ้ รุ่นใหญ่ถ่ายรูปเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่คือบรรยากาศสดๆร้อนๆสวยๆงามๆยามค่ำคืนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เด่นสุดคือสิงสาสวรรค์อยู่ตรงนี้เนาะเอเชียติกเนี่ย อันนี้คนอินเดียเขาเจ้านั่งเล่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ช่วงเวลานี้ก็ 3 ทุ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชิงช้าสวรรค์ก็จะ โอ้โห เพิ่นยังเปิดไฟกระพริบตลอดเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ คลิปนี้เขยภูไทจะขอลาจบส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณครับ